วันนี้นะทุกคนเรามีเป็น Toyota Avanza 1.5 ตัว E ปี 2013 นะมานำเสนอคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมมากเลยรายละเอียดดีน่าใช้ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะทุกคนประหยัดเป็นเครื่อง 1.5 สมรรถนะดีเยี่ยมเลยรายละเอียดน่าใช้มาก ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นะ เป็นแม็กแต่งแลนโซ่สำหรับภายนอกเป็นสีบรอนซ์เงิน ออปชั่นภายในก็จะเป็นโทนดำนะทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ยได้เป็นเบาะผ้าเดิมๆจากโรงงานเลย สภาพดีไม่ยุบไม่ช้ำฝ้าเพดานไม่มีตำหนิเป็นแอร์ราวคันนี้เนี่ยไมล์วิ่งอยู่ที่ 60,000 กว่าโลนะทุกคน เป็นแอร์แบ็กคู่วิทยุ front เดิมโรงงานตัวนี้รองรับ USB CD MP3 ได้หมดเลย เกียร์ธรรมดา ขับสนุก นั่งสบาย รถครอบครัว สุดประหยัด ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้า 4 บานเลยนะทุกคนสำหรับตัวนี้สำหรับด้านแถวกลาง เบาะขึ้นลงได้สะดวกนะ พับได้ เรียบนั่งสบาย ตัวแอร์เป็นแอร์ราว ตัวนี้ควบคุมเปิดพัดลมแอร์เองได้เลย รายละเอียดน่าใช้มาก ตัว 1.5 ตัว E สำหรับคันนี้เนี่ย ตัวเบาะสภาพสวยไม่ยุบไม่ช้ำนะ กว้างขวางนั่งสบายมาก พับอะไรได้เรียบร้อยเลย ฝากระโปรงเป็นค้ำโช้คนี่ ไม่มีชนไม่มีอะไรเลยนะ ดูพวกรอยเมคอาร์ตหัวน็อตอะไรได้เลยนะ สภาพดีน่าใช้ใครที่กำลังมองหาเนี่ย บอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากเป็น Toyota Avanza 1.5 ตัว E เกียร์ธรรมดา ผิวพรรณดี สวย สภาพดี รายละเอียดน่าใช้สำหรับคันนี้ ผ่อนสบายๆเลยนะ ประมาณ 4,000 กว่าบาท ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว สุดประหยัดคันนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาดสนใจก็ติดต่อสอบถามแพรได้เลย 081-939-1844 วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ